ก็สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะฮะ อ่าประจำงวดวันที่แปดเดือนแปดปีหกสามนะครับ ตอนนี้เรามาดูวันที่เจ็ดกันนะฮะวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดนะฮะ นี่นะครับเลขที่ออกตามนี้เลยนะฮะหนึ่งสองสามนี่ครับ มาดูผลเข้าหลุดกันนะครับ อ่ามาพิเศษนะหกเก้าห้าศูนย์หกนะครับ เก้าห้าศูนย์หก ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับสามตัว ตรงนี้นะฮะสามตัวนะฮะ สองตัวก็คือเก้าห้านะครับห้าเก้านะ ห้าเก้าเก้าห้านะครับ ศูนย์หกไม่มีนะครับ มาธรรมดาหกหนึ่งสี่หนึ่งสี่เลขสี่ไม่มีหายไปนะ นี่เก้าสามสี่เจ็ดสองนะครับ วี ไอ พี นะครับเก้าสามสี่ มีแต่เก้าสามแปดนะ ได้เข้านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานได้แค่หนึ่งนะฮะ น่าเสียดายแต่ก็ยังเข้าได้สามตัวนะครับ ได้น้อยพิเศษ อืม นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูนี้กันนะฮะว่า จับได้ตัวไหนนะครับได้มาแล้วนะฮะ เลขเท่าเดิมนะฮะสามชุดเหมือนเดิมนะครับ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสองนะครับ แปดเก้าแปดสองแล้วก็เก้าสองนะกลุ่มที่สองนะครับสี่หก สี่สามหกสามครับ กลุ่มที่สามนะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าสามนะครับ แปดสี่แปดหก แปดสามนะครับ เก้าสี่เก้าหก เก้าสามนะครับ สองสี่สองหก ก็สองสามนะฮะ เด่นวันนี้คือเลข เลข แปดนะครับตัวเดียวนะฮะแปดตัวเดียวนะแขนแขนครับ ไล่เลยครับห้าแปด แปดเก้าแปดสองนะครับ แปดสี่ แปดหก และแปดสามนะฮะ เอา V shape ทีนี้เอา V shape ถ้ามีเลขแปดนะ ห้า แปดสี่นะครับ ห้า แปดเก้านะครับ แปดเก้าสองนะครับ ห้าแปดสองนะ เอาตัวนี้บ้างนะครับ สี่แปดสามนะครับ แปดเก้า หกเน้นที่เลขแปดนะ มันก็จะเป็นหกเก้าแปดนะอะไรประมาณนี้นะฮะ วนๆอยู่ตามเลขแปดนะครับ แปดหกสามก็จะเป็นสามแปดหก อะไรทำนองนี้นะฮะ อะไรทำนองนี้นะครับ อืม โอเคครับ เท่านี้พอนะฮะ วันนี้ไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะ ขอไม่เยอะนะครับ นะครับ โอเค สั้นๆนะวันนี้คลิปสั้นๆเนาะ ไม่ใช้เวลามาก ก็ยังไงก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ อ่า ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ อืม อันนี้ตัวที่ชนฝั่งนี้นะ ตัวแดงๆนี่ครับ แปดเก้า แปดสอง แปดสี่ นะครับ โอเคครับ ลาไปแล้วครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันที่ แปด เดือน แปด ปี หกสาม นะครับ เป็น แปดหกสาม แปดแปดหก ก็ได้นะ ถ้ามีเบิ้ลมีตองนะ นะครับ สวัสดีครับ